เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนเคยเลยเราจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชากันนะครับกับ Brave Fest ครบรอบ สิบ ปีนะครับซึ่งตัวละครในตู้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะเค็มปาจิแล้วก็เกมมี่เนี่ยมันเป็นตัวละครฉลองครบรอบ เก้า ปีนะไม่ใช่ สิบ ปี ถึงชื่อตู้จะเขียนมันนั้นก็ตามนะคือชื่อตู้เนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาอีเวนต์กิจกรรมเฉยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมมันจะเข้าสู่ฉลองครบรอบ สิบ ปีแบบเต็มตัวคือเดือนหน้านะช่วงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับตัวใหม่ตัวฉลองครบรอบ สิบ ปี มาเดือนหน้าไม่ใช่มาเดือนนี้ท้ายเดือนนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครฉลองครบรอบ สิบ ปีครับฉลองครบรอบ สิบ ปีแบบเต็มตัวคือเดือนหน้านะถ้าเกิดนับเป็นวันเกิดเกมจริงๆเนี่ยน่าจะวันที่ ยี่สิบสาม นะผมอาจจะคาดเคลื่อนในเรื่องของวันต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเกิดจำได้แบบ จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตู้อาจจะมาก่อนแต่คงไม่มาก่อนเร็วขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าเดือนหน้าเนี่ย ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยตู้ใหม่มามันจะเป็นตู้ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับคุณรอได้นะครั้งนี้เขาก็เลยมาขาย Brave Fest ตัว เก้า ปีก่อนก็เป็นเรื่องปกติของเกมอยู่แล้วนะตั้งแต่ตู้ Brave Fest มาเนี่ยเขาขายแบบนี้อยู่แล้วนะครับปกติเขาจะขายแยกก่อนจะเป็นแบบเค็มปาจิแล้วค่อยเกมมี่แต่อันนี้รวบทีเดียวสองเลยนะก็มีความเป็นไปได้ว่าที่จะเป็น Brave Fest สุดท้ายของสองคนนี้นะครับใช้คำว่ามีความเป็นไปได้เฉยๆนะเพราะว่าบางปีก็หยิบตัวละครฉลองครบรอบปีก่อนหน้ามาขายแยกอีกทีทั้งๆที่เกมเข้าสู่ปีอื่นแล้วก็มีนะครับแต่ปกติเนี่ยถ้ามันเข้าตัวละครใหม่นะสมมุติตัวละครสิบปีมาวางจำหน่ายในตู้แล้วเนี่ยพวก Brave Fest อื่นๆเนี่ยมันจะไปขายสิบปีแทนมันจะไม่ค่อยขายตัวละครปีเก่าแบบทีๆเหมือนปีนี้นะครับเพราะปีนี้เค็มปาจิเกมมี่ก็ขายค่อนข้างถี่เหมือนกันนะจะมีการขายบ้างในบางตู้นะแต่ว่าถ้าเกิดเข้าสู่ปีหน้าแล้วเนี่ยเขาจะขายพวกตัวละครสิบปี เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครปีใหม่แล้วนะครับก็ตู้นี้มาวันที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ บ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่ สามสิบ ก่อนบ่ายสองโมงนะครับระยะเวลาเราได้เห็นตู้กาชาท้ายเดือนก่อนอยู่แล้วนะครับซึ่งท้ายเดือนเดาว่าน่าจะเป็นซัมเมอร์แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครคุณรอดูกันได้นะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจรอดูก่อนนะครับซึ่ง rate ตู้นะครับก็เป็น rate ของ Brave Fest เนาะอัตราการได้ห้าดาวเนี่ยมันจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่ใช่หกนะครับแต่จะมี rate แยกเลยนะก็โอกาสการได้ตัวละครหลักก็คือเกมมี่กับเคมาจิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มันเยอะตัวละครรวมตู้นะตัวละครรวมตู้เนี่ย คือ เจ็ดคนนี้นะครับตู้นี้ไม่มีหลุด rate นะมีแค่ rate เจ็ดคนนี้กับ rate สองตัวละครหลักเท่านั้นเองนะครับมีการันตี ห้าสิบ สิบห้าแล้วก็ step ที่ยี่สิบ คุณจะได้ตั๋วไปเลือกระหว่างเคมปาจิกับเกมมี่ นะอันนี้คือคุณสามารถไปเลือกได้มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะปกติ Brave Fest เนี่ย คือมันจะมาแค่ตัวเดียวนะที่เป็นตัวหลักเลยแต่อันนี้คือมาสองเท่ากับ คนที่จะหาแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็อาจจะแบบเพิ่มโควต้านะเออแต่ปกติมันก็ ต้องยัดเก้าตัวละครอยู่แล้วเรามองในภาพดีก็คือมันมีสองคนเออถ้ามองในภาพดีก็คือแบบเอออย่างน้อยมัน โอเคทั้งคู่อะนะมันโอเคทั้งคู่ออกใครมาก็โอเคทั้งคู่นะถ้ามองในเรื่องของภาพดีนะครับซึ่งตัวนี้ตัวละครร่วมตู้นะครับเอาเข้าจริงไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยตัวดีๆเนี่ยมีแค่สองคนข้างบนที่แบบดีมากๆที่เหลือคือเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนภาพรวมกันแล้วกันนะผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับลิลิเนตโซมาลีเฉยๆเอาไว้เล่นทั่วไปนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากลิงก็ไม่ได้เทพความสามารถพิเศษก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมเอาไว้เล่นเฉยๆนะครับซันเงสึคีระแล้วก็มาชิโร่เป็นตัวละครช่วยฟาร์มซันเงสึฟาร์มสำอย่างหอมเล็กหอมใหญ่หยาดน้ำภาพรวม gameplay ดีเล่นดันน้ำหอมใหญ่ได้ดีนะมีความแข็งแกร่งอยู่แต่ว่าความแรงแน่นอนว่าไม่แรงเท่าตัวละครยุคใหม่นะคีระ drop หยาดน้ำเป็นในส่วนของลิงแล้วก็มาชิโร่ drop น้ำหอมใหญ่นะเป็นทั้งลิงแล้วก็ ability ก็ช่วย drop ด้วยนะเป็นตัวละครของดีช่วยในการฟาร์มนะครับสองคนนี้ดีคีระผมมองว่าฟาร์มก็โอเคแต่ว่า ของจำเป็นยังไม่เท่าสองคนนี้สองคนนี้มันโดดเด่นกว่านะครับส่วนที่เหลืออาบิรามะกับยามี่จะเป็นตัวละครตีกิวนะอาบิรามะตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับณปัจจุบันไม่ใช่ตัวเลือกแรกอยู่แล้วนะเพราะว่ามีตัวละครที่ดีกว่ายามี่เช่นกันจะเป็นตัวละครตีกิวไร้สังกัดระยะประชิดไม่ใช่ตัวเลือกแรกนะตอนนี้ตัวเลือกแรกดีกว่านะครับพวกตัวละครตีกิวเนี่ยยุคใหม่มันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนสองตัวละครหลักก็แน่นอนนะครับ ไม่รู้จะชมยังไงแล้วนะเราชมกันบ่อยมากเกมมี่เล่นง่ายเล่นง่ายมากหลับตาเล่นยังได้เลยนะเป็นตัวละครที่โคตรเก่งตายยากเพิ่มเลือดได้ถ้าเกิดคุณไม่ตายคุณเพิ่มเลือดฟื้นคืนมาได้นะมี boost มี debuff ศัตรูด้วย boost ทั้งทีม debuff ทั้งทีมศัตรูนะครับ skill เล่นง่ายๆมีความไกลกดง่ายๆเล็งง่ายๆ skill สองติดตามด้วยกดแล้วติดตามเพิ่มเลือดทำให้อีกฝ่ายติดช็อตก็ได้ความแรงชัดเจนเบิ้ลฮิตบวกสามแบบไร้เงื่อนไข boost เอช พี อะไรพวกนี้มีหมดเรียกได้ว่า ถ้าเรานับแค่คอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยไอเนี่ยคือติดระดับต้นๆเลยที่แบบมันโคตรเก่งนะแบบเอาไปเล่นสบายมันเล่นได้ตอบโจทย์หมดยกตัวอย่าง Limit Breaker Quest คิดไม่ออกบอกเกมมี่ของแท้นะคือใช้แทบจะทุกเดือนสำหรับเกมมี่นะโคตรโหดนะครับส่วนเค็มมาจิจะเฉพาะทางนิดหนึ่งเป็นตัวละครที่ผมยังยกให้มันแรงที่สุดในเกมอยู่นะคือมันแรงมากๆมีแผลฉกรรจ์มีเปิด boost ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้เบิร์นฮิตสามมี boost เอช พี แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กด boost ยัง boost อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือเป็นตัวที่แรงเวอร์แรงบ้ามากแต่เผ่าที่เขา killer มันเป็นเอสปาดานะครับเลยไม่ได้ใช้ เยอะแยะเหมือนเกมมี่นะจะเป็นแบบค่อนข้างเฉพาะทางมากกว่าแบบพวกตีกิว Limit Breaker Quest ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ในบางกรณีนะครับแต่ว่าภาพรวม gameplay การเล่นน่ะมันไม่ได้ smooth เท่าเกมมี่นะครับแต่เอาเป็นว่ามีทั้งสองคนชีวิตคุณสบายแน่มันเก่งทั้งคู่ของดีแน่นอนนะครับณตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่สิบปีแล้วยังไม่มีใครมาแทนสองคนนี้ได้เลยนะก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าสิบปีจะมีตัวละครมาแทนได้หรือเปล่านะครับสรุปภาพรวมตัวชา Brave Fest นะครับตู้นี้ผมมองว่าสำหรับคนที่ต้องการเก็บตกเกมมี่แล้วก็เค็มมาจิที่ไม่มีจริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่ ไอ ดี ผู้เล่นใหม่ด้วยเพราะว่า ไอ ดี ผู้เล่นใหม่เนี่ยคือคุณไปเปิดตู้ผู้เล่นใหม่ก็ได้ นะครับอันนี้ผมมองว่าสำหรับคนที่ เล่นมาระดับหนึ่งแล้วมันไม่มีตู้ผู้เล่นใหม่เปิดแล้วอยากได้แล้วแบบมันไม่ออกสักทีนะอาจจะแบบมาสนใจตู้นี้แต่เอาจริงๆคือผมมองว่าถ้าเกิดคุณไม่รีบ ให้ข้ามถ้าไม่รีบนะถ้าไม่กลัวว่ามันจะไม่ได้กลับมาเร็วๆเนี่ยให้ข้ามเพราะมันมีเหตุผลอยู่ก็คือปกตินะครับตัวละครฉลองครบรอบปีเนี่ย มันจะไปเป็นหลังตู้ของตัวละครฉลองครบรอบปีที่จะถึงก็คือเนี่ยไอ้ตู้สิบปีเมื่อกี้ผมบอกว่ามันจะมาเดือนหน้าใช่ไหม ถ้าตู้สิบปีมาเดือนหน้าไอ้สองคนเนี่ยโอกาสสูงมากที่จะไปอยู่เป็นตัวละครหลังตู้นะตัวละครร่วมตู้เอาง่ายๆตัวละครร่วมตู้คือมีตัวสิบปีและมีตัวเก้าปีอยู่ในตู้นั้นแต่ตรงเนี้ย ผมไม่กล้า confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงกลัวคนตามแล้วเชื่อผมว่าเอ้ยมันอยู่ในตู้สิบปีแน่นอนแล้ว พลาดโอกาสไม่เปิด ไปรอตู้สิบปีแล้วสรุปว่าไม่มีอันนั้นซวยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่กล้า confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไอ้สองคนนี้จะไปอยู่หลังตู้นะเพราะอะไรที่มัน confirm ได้ก็คือเราต้องเห็นด้วยตาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่เห็นนะมันเป็นแค่การคาดเดาเพราะส่วนมากเนี่ยตัวละครฉลองครบรอบปีเนี่ยที่มันตกปีแล้วเนี่ยมันมักจะไปอยู่หลังตู้ของตู้ฉลองครบรอบปีอันใหม่ซะส่วนใหญ่ นะครับแต่ตามที่บอกนะผมไม่กล้า confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลัวเพื่อนๆแบบอยากได้สองคนนี้แต่ว่าเห็นผลพูดวันนี้แล้ว เก็บไปรอสิบปีแล้วมันจะไม่มาเออนั้นต้องเตรียมใจนิดนึงนะสำหรับคนที่จะเล่นแผนแบบนั้นแต่ว่าส่วนมากอะตามที่บอกส่วนมากมันจะไปอยู่นะครับแต่ผมไม่กล้า confirm ตามที่บอกกลัวโดนด่า กลัวมันไม่มาแล้วโดนด่านะครับเพราะฉะนั้นคือคุณวางแผนกันดีๆถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมผมก็ ผมก็ผมก็จะไปเปิดตู้ใหม่นะผมจะแบบข้ามถ้าเป็นผมนะเออคือแบบแต่ต้องเตรียมใจนะตามที่บอกนะผมผมว่าแบบ เราไม่ได้มานานแล้วก็ไม่ได้อีกสักนิดนึงจะเป็นอะไรไป <laughs> เออนะอย่างน้อยมันก็ออกจากตั๋วได้นะยิ่งใครฟาร์มตั๋วมาก็ไปรอโหวตอีกทีคือสิบปีก็ได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในส่วนของการรีวิวไอเซนแล้วก็เบียวคุยะเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะเวอร์ชัน renew เนี่ยต้องบอกเลยว่าที่ยังไม่มีรีวิวเพราะว่าผมไม่มีตัวนะแล้วก็เพื่อนๆรอบตัวผมเนี่ยที่ปกติให้ยืม ไอ ดี มารีวิวบ่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่มีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอาอาจจะช้านิดนึงนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่จะเปิดไม่เปิดก็บอกกันได้นะครับนะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้สำหรับตู้กาชานี้นะก่อนจากกันฝากกันไปด้วย กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาท เท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ